ซ่อมเรือนไมล์ Chevrolet Aveo ของคุณพี่พีรพล คุณพี่พีรพลส่งมาจากจังหวัดอุดรธานี ด้วยอาการเข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้ ของคุณพี่เลขสะสม ODO อยู่ที่ 100,956 กิโลเมตรนะครับ
วัดไฟขา gate ตำแหน่งนี้เลย 4.8 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ นี่ก็ 0 โวลต์นะครับอ่ะขาคำสั่ง CPU หายไปนะครับ ขาคำสั่ง CPU หายไปนะครับเช่นนี้
สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Chevrolet Aveo ของคุณพี่พีรพล คุณพี่พีรพลส่งมาจากจังหวัดอุดรธานี ด้วยอาการเข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้ คุณพี่แจ้งมาบอกเคยพาไปซ่อมมาแล้วแต่ไม่หายนะครับ ก็เลยถามผมว่าจะส่งมาซ่อมกับผมจะหายไหม ผมก็เลยการันตีไปว่าถ้าไม่หายผมไม่คิดเงินนะครับเอาอย่างนั้นนะครับ จบกัน โอเค เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ ของคุณพี่พีรพลและท่านผู้ชมไปรับชมกันครับ มารับชมกันนะครับ คุณพี่พีรพลผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับเรือนไมล์แล้วนะครับ เปิดสวิตช์กันเลย นะครับ เห็นจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ของคุณพี่เลขสะสม ODO อยู่ที่ 100,956 กิโลเมตรนะครับ กดทิป A อยู่ที่ 0.1 กิโลเมตรนะครับ ทิป B ก็ 0.1 กิโลเมตรนะครับ ปัญหาของพี่ก็คือเข็มน้ำมันนะครับ กับเข็มความร้อนใช้งานไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ
มาดูกันนะครับ คุณพี่พีรพล ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้ว แต่เราจะวัดไฟกันนะครับเปิดสวิตช์เลย มาดูกันผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ของคุณพี่ เราแฟร์กันไปนะครับ ของพี่ซ่อมมาแล้วไม่ผ่านนะครับ 10.92 โวลต์ครับ ขาออกมา 4.9 โวลต์ครับ วัดไฟขา gate ตำแหน่งนี้เลย 4.8 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ นี่ก็ 0 โวลต์นะครับอ่ะขาคำสั่ง CPU หายไปนะครับ ขาคำสั่ง CPU หายไปนะครับเช่นนี้ นี่นะครับ 0 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ ก็ 4.8 ครับ แล้วก็ 0 โวลต์ขาคำสั่ง CPU หายไปเหมือนกันนะครับ 0 โวลต์ครับ แล้วก็ 0 โวลต์ 4.8 โวลต์ ขาคำสั่ง CPU หายนะครับ ไม่มีไฟ 0 โวลต์เหมือนกัน 0.2 นี่ครับคำสั่ง CPU มาแล้วครับ 0.15 โวลต์มาแล้วครับ CPU 0 โวลต์ครับ และก็ 5 โวลต์นะครับนี่ใช้ได้นะครับ เกตนี้นะครับ โอเคนะครับขาคำสั่ง CPU มาครบนะครับ เกตนี้แต่เกตนี้ไม่มีมานะครับนี่มี3เกตเลยนะครับโอเคเราไปทำกันครับ
มาดูกันนะครับคุณพี่พีรพลผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ละเปิดสวิตช์เลยนะครับแต่เราจะวัดไฟกัน นะครับ วัดไฟจากตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ IC Regulate 10.93 โวลต์ครับและก็ขาออกมา 4.99 โวลต์ก็คือ 5 โวลต์เลยนะครับ วัดไฟเกตนี้เลยเกตนี้เลยนะครับ 0.16 โวลต์นะครับ 4.8 โวลต์ 0 โวลต์และก็ 0 โวลต์นี่ครับเห็นไหมครับขาคำสั่ง CPU มาแล้วครับ 0.16 โวลต์ โอเคนะครับมีขาคำสั่ง CPU มาเอาวัดเกตนี้เลย 0 โวลต์ครับและก็ 0 โวลต์ 4.8 โวลต์นะครับและก็ 0.16 โวลต์นี่นะครับขาคำสั่ง CPU มาแล้ว 0 โวลต์นะครับและก็ 0 โวลต์ อันนี้ 4.8 โวลต์ครับไฟเลี้ยงหลักแล้วก็ 0.158 โวลต์นะครับขาคำสั่ง CPU ดูเกตนี้นะครับ 0.15 โวลต์ 0.159 โวลต์ครับ และก็ 4.8 โวลต์ตำแหน่งนี้ต้องเป็น 0 โวลต์และ 0 โวลต์ครับ โอเคนะครับใช้งานได้ 100% นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับผม มาดูกันนะครับของคุณพี่พีรพลครับผมจัดเข็มให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียงระบบไปเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมเอาเข็มขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับ โอเคเมื่อเราเปิดสวิตช์เข็มจะต้องกลับมานะครับเปิดสวิตช์เลยนี่ครับเห็นไหมครับ เข็มกลับมาแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เลขสะสม ODO ยังอยู่คงเดิมนะครับ เลขสะสม ODO ยังอยู่ที่ 100,956 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ทริป A ก็อยู่ที่ 0.1 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับทริป B ก็ 0.1 กิโลเมตรเหมือนเดิมครับอันนี้ผม warranty งานซ่อมให้นะครับของคุณพี่พีรพลสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่พีรพลที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันนะครับคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดอุดรธานีขอบคุณมากๆครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นในช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ